ถุงสิบพันกันเลย
ติ
สบายดีป่ะลุง
โอ้แล้วกูไม่รู้อ่ะเห็ดกินเที่ยงพี่น้องเลย
เฮ็ดหยัง
ตำตีนไก่ ตำซุปเปอร์ตีนอันนี้นะเจียวลงไงลูก ไปเลย เจียวลงแน่ลูกหล่ะ ร้อย บอกไอ้เที่ยงลูก ยูเครน
สบายดี
อืม
พี่น้อง มักเล่นกับลูกหลามัน
ว่าแล้วหน่วยใหญ่กับบ่มีอะ ซื้อในตลาดมันเป็นผลผลหนักอันน้อย
แนวมันบ่อยแม่
แนวมันน้อยล้างอากระสับผมมือจะมี
เบิดบอกเครื่องปรุง อ่ะ สองสาวตำมาม่า
แม่แม่น
ใส่
แล้วมาม่าตีนไก่พี่น้องกินเที่ยง
ไปดิ
แล้วลูกล่ะ
อืมปลาของน้องเลย นี่ดาวบ่เป็นน้ำตาลบ่
บ่
ประดมอย่าย่างผ่านกล้องเด้อเจ้านะ
เออ
เออมีมาฟังก็
เกิบอีแตะบรำ
ผ่านหน้าผ่านใต้ก็เด้อพี่น้อง
ปรุงเลยนะมันไงปรุงเลย
ยัง เดี๋ยวก่อนบักหน้าลงก่อน หน้าลงจากสปรุง
ของเราอันนี้ งูเรา
อืม
ในลายในแม่ในน้อย
อืมนั่นแหละจ้ะ บ่ได้ลงทุนกาบบ่
อืม
น้อยเนาะจะน่ายได้
อืมแต่เก่ามาน้อยๆยังบ่ได้มีในได้แม่
อืม
อันนี้พันใน
นายจะเดือดเนาะ อ่ะเอาบวกแซ่บออกในในนะ
ไปแม่ ได้บ่วงนั่นแม่อีแม่บ่ได้ถือบ่วงนั่นติ
ก็
อ่ะ
อ่ะ
โอ้ยโลกสินอยู่ เละโพด
เออ
ไอเทนเอ้ยเบาเสียงเด้อลูก
อ่ะพ่อเลยแม่ มันสีสมโพด
สิเละ
โดย ตำอันนี้แหละแม่ยังตำอันนี้
จบมาก็บ่แซ่บ
มามาหูโลกแบบ
ฉันเฮาฉันว่าเฮาว่าเฮาผู้บ่มักสุก
ไอเทนเอ้ย ไอเทน เตรียมตัว
เยี่ยมโตเด้อสิแล้วเลย
ไป คนละตูบค่ะ
กินคนละ
เอาลงมาตีนเนี่ยเออ
เขาบ่ได้ตู่กลางสิมาวะ
โอ้ยน้ำมันลงมา คนอยู่ได้เลย
เด็กอยู่ได้ ลง
ลงแล้วนะ
เออลงแล้ว
คือ
ขยาว
เราไม่แน่เลย ลูกหลานมันจะเผ็ดเด้อ
จะได้จะ จับที่จอพอดีจับ ตื่นตื่นหกมา
มันไปไปตู้เย็นเพราะว่าเห็นมันแกงตู้เย็น
ที่สวย
จิ้มดูปะดำ
มาเจ๊ น่ะบวงก็มี
เอาซีมก่อนนะเฮ้ย
มา
วิธีจางเลยว่ะ
คนกินข้าวมาอิ่มๆเรียบร้อย
ไล่เป็นรูทีเรียบร้อยพี่น้อง มันใส่ถาดใหญ่ได้
อืมเต็มจาน
ตำตีนตีนไก่ ใส่มาม่า
น้ำนะแม่น
น้อย
แล้วน้ำไหนอ่ะ
บ้าน
ไปไป
บะมี
เฮ้ยน้ำอีกเลย
ไปไหมมินี่
ไม่ไปน้ำขุ่นเหรอไม่เอา
บ่ไปเลยลอยนะลอยลอยน้ำบ่เป็น ตัวน้องคิดไปเล่นตัวน้ำพู
ไว้ส่วนน้ำเห็นก็หัว
บอกมาแน่แม่พาไปซิตี้มาแล้ว
เอาใส่ถ้วยเอาติลูกยับขึ้นมาลูก
อันนี้จะช่วย
อีน้อยอย่ามาอีกให้อีใหญ่เขาอีน้อย
ผมไม่ได้ถือเนาะ
อีน้อยอีใหญ่ อีใหญ่อีน้อยอย่ามาให้อีใหญ่เขาเนี่ย
เล่นคุ้มน้อยมินกับมันน้ำมันก็เลยเดือดเท่าเต้นที่เห็นนั่นวง
ปวด
อืม
ถอดอันป้ายออกเรียบร้อยไม่สนุกเลย
อืม
เพิ่นว่า
บ่ม่วน
บอกว่าพอไปใส่มาปฏิบัติเห็นพอ เออ
ใช้ใช้ขวดน้ำมาสิเอาใส่
<coughs> ถ้าอากาศดีสิไปหาบักอ้วนอยู่เมื่อวานเนี่ย
ปวดน้ำ
ฮ้อนๆซะ มันมาแทงไฮโลนี่นะบ่แม่นหยังดอก บ่แม่นว่าสอนลูกนะ
มันก็เออเออ
อย่าสิว่ามันเป็นเองมันบ่ได้อยากสอน
กินขึ้นมาอะโดยมันก็บ่ยากสอนเลย
น้อยแม่
มันบ่กินบ่แม่ใหญ่
ยังไม่ยอมมั้งเหมือนกัน
พาตั้งแต่เกิดได้ยายมาลูกบ่เคยเห็นไผอาพาลูกพาเต่าไปเล่นไฮโลมีแต่มันไปเล่นเองอลีบ่เคยว่าเขาสิไปสอนลูกเขานะ
บ่มีแต่ลูกพ่อแม่เลย
อ้อ
อ่ะไปแล้วกินมาให้เครื่องดอก
ลงกับบ่หลายดอกพันกีบ
ขับไม่ได้ เออห้องไฟเนี่ย
เป็นของไผไผบัญชี
เบิ่งลูกอ่ะ
อืมมันน่ะ
นี่ของน้อง
น้ำตาล
มาแล้วแม่พี่นก
ไม่ใส่ไง
กินบ่เอาไว้เอาไว้
นี่นั่นจ้ะ
ไผไผกินไว้ได้ตีลายเด้อ
อืม
เอ้า
อืม
มีจานไหมอ่ะ
เอากินแล้วได้กินแล้วอ่ะน้องไม่เอามาแล้วลูกเอามา
เอา คือว่าไอ้จริงเอามาอยู่ดอก
เอากระถวยไปโรงงานอ่ะ
แล้วใครกินตีนน่ะจ่ายจ่ายเงินด้วย
อืม
พี่เทนใจกันด้วย เสร็จแน่ติ้งแน่นอนติ้งเอาก่อนเขาเลยกับพี่เทน
เอา
พี่เทนก่อนไอ้จริงเลย
นะ
ตีนไก่กับแพงอะเรียนรอ
ยังกับแพงนะเดี๋ยวนี้นะ
แม่ฟังแม่มีจานไหมอ่ะ
บอติ้งตึงต้องจ่ายทีไอ้ตึงเป็นคนต้มนะ อืมหารกันนะ
โลละเก้าสิบบาทเท่ากับมาขายโลละร้อยเมื่อได้กำไรสิบบาท
ทหารกันบาด
เอาบริขาน้ำมันน้ำมัน
จานให้อีลำเลยพี่นุ
ทหารกันบาด
ได้จะเก็บแล้วเปล่า
อืม
เมื่อแรงเจ้าก็สิไปอยู่
อ๋อบริขาน้ำมันสั่งกำไรสิบบาทนะครับ
บ่
มาซื้อเสก็บ่ได้
เมื่อแรงเจ้าก็สิไปอยู่
ค่าพื้นค่าไฟไม่ได้อะไรเลย
เทน
ค่าไฟหาแสนนี่แม่
ไปอยู่เมื่อแรงนะ
ไฟกองเดือนละสองแสนมื้อมื้อละแสนยังบ่ได้
เออ
อืมแบบแบบ
ไปใช้จากเมื่อแรงนะ
เดี๋ยวมันจะไปปักซอง
ไม่ใบกับไม่ใบกดก่อนเสียหกเจ็ดสิบแต่คืน
เจ้าบ่ไปบ่
เสีย
แม่นั่นก็ผู้บ่าวนี่เอาแม่
แม่อีเมยมันเสียค่าไฟเดือนเท่าไหร่เนาะ
นะเอาไว้ให้ได้ขนุนใบหนึ่งนะใคร
มันมันบ่เห็ด
เขาใส่ไฟหลายๆแบบนั้นนะ
จะเอาเอาสองใบนั่นน่ะ
มันบ่เห็ดอาติมนะ
ทั้งไอติมทั้งอัน
จำมาปีเนาะ
ตู้แช่ทั้งเปิดไฟ
แล้วผมกุ้ง
เปิดไฟแบบบ่ได้
เมื่อดูอีแม่ผู้เดียวน่ะชุดช่องผู้ใดบ่วงน่ะ
เออว่าเมื่อลีนะ
สอนสอง
ช่องนะอีแม่นั่นอีแม่ตัวนี้นะ
อืม
เอาใส่กระดูกใบหนึ่งลูกไหนจะมีสองใบใช่ป่ะถ้าไม่มีใครเอาก็ใส่กระดูกใบหนึ่ง
มันเสด็จมันบ่ไปในอยู่บ่ <coughs> อีซีบ่
ไปสอนเป็นเป็นนะแซ่บบ่ลิแม่เอ้ยอ่อมเอียน
แซ่บแม่น
อืมแม่มาอ่อมให้ลูกกินอืมขอให้แม่
<laughs> บ่แล้วมันก็แซ่บ
หมั่นยืนหมั่นยืนได้แม่เด้อ
ถ้าไปออมใส่กระเบื้อน่ะบ่แซ่บแม่น่ะบ่มัก
อืม
บ่เคยแม่มันต้องใส่
ใครสิไปใส่
อืม
กับหัว
กระเบื้อจะเถื่ออีก
ว่าผู้ลางคนตำกระเบือใส่
อืมอืม
แม่บ่มักนะ
เอียนถือตุ้ม
ไปใส่แล้ว
เออ
ภาษาเรื่องนี้
ไปดูแม่มันกินกระดูกไก่
โอ้เขาเอาแม่มันตัวใหญ่
จะเป็นหูเฮ้ย
อืม
หอม
ไปแต่พาลงดีตะกี้
แม่มันกินกระดูกไก่
อืม
แต่ตีนไก่แบบนี้
ไม่เท่าได้มาอ่อม
มาก่อน
อ่าสี่เอาน้ำน้ำไปนี่น้ำนี่หมอนี่
เดี๋ยวไม่ถูกคือว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆมันก็เลย
อืม
กินยังไง
เพิ่นมาให้ตัวเท่าไหร่ก็
น้ำโคก
จะแบ่งกัน
เออแปดคนโหดบอก
เบิ่งให้ป้ายืมก่อน
อืม
นี่กิโลประดำ
บ่อีสิเอาลง
ตอนนี้ก็พ่อกินแล้วแม่เอ้ย
อืม
นี่แหละเคยกินได้
เอาเบียนสักพักสลายมันเราแซ่บก็ดอก
กินนี่จ้านะก่อนสิกินน้ำ
อืม
มันคมนะแม่
พอดี
มันจะคมนะ พักสลายกัน
เอามันจะคมปลาแดกได้เรื่องคมๆนะ
มีว่าภาษาอะไรบ้าง
แต่ว่ากินไรนะมันสูบแม่มันเป็นยาระบาย
โอ้ยกินตรงนี้นี่เด้นะนะ
อืม
ไปหยกได้
ของน้ำที่แม่พัน
เลื่อนนะ
อืม
ก็ได้ใส่ เดี๋ยวบ่ได้อัพพักปังนะมันโมเมนแนว
อืมมันหอยเลย
อืมบ่เป็นห้อยแม่นกบกับกบนั่นผักปัง
กินไว้เด้อไปดิไปกิน ไปกินไว้เหมือนได้กินตีนหลาย
อืมกินเด้อ
มันมาอะไรอยู่ไหม
เรากินโลดแม่กินโลด
เมื่อยแห้ง
มันมือตาไปเปิด กินโลดแม่
อีแม่ถ้าบางเรื่องมาแรกมันสิถอดวิญญาณ
อืม
ประดำมีไปดิ
ห้องห้องล้นบ่ไหว
เหาะแรงตัวหนัง
ให้เขาเปิดน้ำนี่มันเย็น
อืมเขาจะเปิดน้ำ
เบิด
ถ้าไม่เปิดน้ำนะเว้ย
แม่มัก แม่บอกแม่บอกกระลอกนำเพิ่นว่าเขาเปิดน้ำ
อืม แม่มากระหลอกกระหู้
บ่ฮู้ได้ไปลงนำกันนะ
อืม
บ่จักสไลเดอร์สไลดาเงินจักสิไปไว้ในไสสไลเดอร์ของเจ้าเออ
อืม
อีแม่มากระดอกนะเขาก็มานำกันนั่นแหละก็มา
เออก็นั่นแหละเจ้า เห็นตามแม่ผู้ซื้อเรื่องมาไปฮื้อฮื้อสไลเดอร์นะเอ้า
ก็มักจะได้เด้อนะ
อืมจุ๊บเจ้า
มากระลอกมาต้นคอน
เขา
แม่นเบิดแล้วโต
อีแม่อยู่จนเขาอั่น
ภาษาคาเขาเจ้าเนาะ
จนเขาเลิกผมบ่แม่
แม่นเบิด
กินสดกินน้ำลูก
เลิกสไลเดอร์นั้น
อื
แม่น
ม
เลิกหึงบ่หึง
อืม
ก็เลย
เลิกสไลเดอร์นะ
ใครได้กินพี่จะกินนะ
ลูกเขาใจว่าบักดำนะมาส่งเพน
บ่แม่นี่
อืมเด้ตัวน้ำเด้
แม่นี่ละห้องเอายาเพิ่นอยากนอน
เอาเพิ่งยังไง อืมบ่
มาลาบเงินนำแม่ใหญ่ แม่ใหญ่สิแลลงไปส่ง
เสียงมันแม่มทางนี้
โอ้บริจาคสักอืม กินน้ำก่อน เออ
มาเดี๋ยวมาหามเต้นไปเคาะ
มา
แม่ใหญ่เปิดแล้วมาล่ะ
อันหนึ่งลูกกินแน่
แม่ใหญ่จะได้เมื่อ
ถ้าเราเปิดนะสิลูกไปเปิดอยู่ห้องยังบ่ทันนอน
อืม
หากับปิดไฟหากับปิดโทรศัพท์
แม่ใหญ่เปิดแล้วแม่ใหญ่สิเมื่อดอกลาป่ะ คำพอท่านเปิดเลยญาติคนญาติเลยยืนถาม
ว่ามา แม่จอมสลินน่ะอยู่บ้านแลนป่า ประคองนะ
พูดได้เหรอ
เหมือนบ้านนาวาเลย
เออ ยินตะเหลว่า เฮ้ยแม่โจมนั่นผู้ไทยเด้อว่าซั่นเจ็กเด้เขาบ่ทำเขายังเงิงว่าเฮาไปสิรู้บ่ได้ว่ะ
อืม
กันนี่นะนายคานนี่ก็น้องสาวนายของ
นี่
แม่แม่โจมใส่
เออ แม่จอมเฮาแม่จอมอมขี้เฮานี่แหละ
นี่นี่นะธาตุอยู่นั่นนี่นะ
ว่ามันละบ่
เออฮู้อยู่
บ่จักบ้านลาว
บ้านนาวา
เขาว่าสมไส้เขาอัน
คือว่าบ่ฮู้ว่าบ้านไร ฮู้แต่ว่าบ้านผู้ไทย
อูอิชิชุกนี่ก็แม่นน้องชายเขาเจ้านะ
บ้านนาวา
เนื้อของ
นี่น้องชายนายของนะ
อืม
น้องมาประของ
หัวอีชุกนี่นะอีแม่
เออ แต่ว่าแม่ก็ตะกี้นั่นก็ยังบ่ทันอัน อันดอกอันอันแม่แล้วมาเจาะว่าบอกน้องนงทางบ้านนะ อุ้ยไปจอบเอ้ยก็เด้อเอ้ยบ่สำบายแล้วว่ะ
อืม
ได้ลูกแล้วผัดโซผัดเป็นมือหูมือตามัว
อืม
มาพบ่ได้ปิตาตายได้มือแล้วมาเจาะไปก็ได้
ประของนะ
มาได้บ่ตื่นมาได้พี่ปอบพระจันทร์ซีช่วงน่ะ
เก็บ
ได้
อือแล้วมากินแล้วงาบงาบก็เลย บ่เฮิงแล้วแม่ของแม่ก็ไปจองเบิ่ง เพราะเพื่อนแล้วก็
มาหน้าเมื่อดำ มาเลยไปไปหาเพิ่นกกเขายังระบาดนะ
เพื่อนแล้วก็ได้เพื่อนพ่อบ้านดำ
นั่นแหละ อืม
แล้วมานั่งให้
แม่ตะกี้นะแบบว่ามันบ่มีห้องหมอเด้เนาะ
จอกจอกจอก
โดยบ่มีห้องหมอ
แม่เนาะ เจ็บไข้ซื่อๆก็ไป
บ่มันมัน
งานต่อ
มาลงจอ
มันได้ลูก
โอ๊ย
โอ้ย
อ้าว
ไปหยกหน้าต่อ
แล้วพี่ปอกมันมาซ้ำแล้วก็จะมาบ่เป็นตาตายจะดีได้ไหม
ได้มาได้จอมได้บักมี เออ
ได้บอกกับผู้ชายนั่น
โอ้ยไปละปลาลุงเอ้ยลูกชายก็ห้องแม่แม่เด้อ
ของแนว
พบกันคลิปหน้าไปแล้วสบายด
จอมมันก็เอื้อยโกบไปกับน้อง
ี